ครับสวัสดีครับจากช่างก๊อตนะครับ วันนี้จะมาทดสอบแลคเกอร์ชุดใหม่ของค่าย ที โอ เอ นะครับ ตัว เมกานะครับเมกาอัตราส่วน สี่ต่อหนึ่งนะครับ นะครับชุดที่ว่าวาง บนฝากระโปรงนะครับ ชุดนี้นะครับชุดใหม่ล่าสุดของค่าย ที โอ เอ นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบดูนะครับเนื้อจะเยอะไหมนะครับ ครับ ไม่แกะกล่องเลยนะครับ นี้จะเป็น ตัวหลักนะครับอัตราส่วนสี่นะครับ สี่ต่อหนึ่งนะครับ ขวดเล็กๆก็คือหนึ่งส่วนนะครับ กระปุกใหญ่ก็คืออัตราส่วนสี่ ไอ้ขวดเล็กกำลังเปิดในอัตราหนึ่งนะครับ ฝาปิดค่อนข้างทำดีนะครับต้องเจาะ แล้วก็งัดออกเลยนะ ใช้ไม้วัดขนาดสี่ต่อหนึ่งนะครับอัตราส่วนสี่หนึ่ง ดูดีๆนะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นอัตราส่วนสองต่อหนึ่ง ครับ จะผสมประมาณ ไอ้ป๋องใหญ่นะครับถึงขีดสองนะครับขีดสองตัวล่าง นะครับ ที่ไม้วัดนะครับ ตัวนี้คือตัวหัวนะครับ แล้วก็มาใส่ฮาร์ดนะครับ ฮาร์ดกระป๋องเล็กนะครับอัตราส่วนหนึ่ง ก็คือสี่ต่อหนึ่งนะครับอัตราส่วน ก็เนื้อก็ถือว่าโอเคนะครับ คุณภาพ ราคาไม่แรงนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่า อู่ซ่อมรถนะครับ ที่รับรถ ราคาไม่สูงมากนะครับ เหมาะสมมากนะครับกับแลกเกอร์ชุดนี้ ก็ผสมทินเนอร์อะคริลิก ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนให้เข้ากัน ก่อนเทสีต้องมี กระชอนนะครับ ที่กรองสีนะครับ กันพวกฝุ่นพวกตะกอนต่างๆนะครับ ก็เนื้อก็ถือว่าโอเคนะครับ พอดีนะครับ พอดี สมกับราคานะครับ ราคาไม่แรงนะครับตัวนี้ เดี๋ยวทดสอบชิ้นงานฝากระโปรงก่อนนะครับ ติดตามรับชมนะครับ รอบแรกช่างก็จะอัดเลยนะครับ พ่นอัดเลย ค่อยไล่นะครับ ไล่ตามห่าง ของแลกเกอร์ไปนะครับ ห้องพ่นสีต้องแสงสว่างให้ทั่ว ถึงทุกชิ้นงานนะครับ เราจะได้เล็งเห็นขณะพ่นนะครับ นี่คือรอบแรกของชิ้นงานฝากระโปรงนะครับ นี่นะครับ เมกาของ ที ยู เอ นะครับ อัตราส่วนสี่ต่อหนึ่ง ต่อด้วยชิ้นงานบังโคลนหน้านะครับ เป็นการเคลือบแลกเกอร์รอบที่หนึ่งนะครับ รอบแรกนะครับ เป็นชิ้นงานซ่อมแผลนะครับ สีชิ้นงานนะครับ มีฝากระโปรงบังโคลนประตูแล้วก็กันชนหน้านะครับ ปลายกันชนหน้านิดหน่อยนะครับ ก็วิธีพ่นก็ตามคลิปเลยนะครับ ไปดูวิธีพ่นไปด้วยนะครับ ก็มีเสาประตูนะครับ แล้วเสากระจกนิดนึงนะครับ แต่รอบนี้จะพันที่ฝากาด้วยนะครับ เพื่อกันนะครับ เพราะว่าเคยพลาดสีหยดนะครับ ออกจากฝากานะครับ ก็คือกันใช้เวลานิดนึงนะครับนะครับ ความสบายใจในการพ่น เหมือนเดิมนะครับ เมกาของ ที โอ เอ นะครับ เป็นรอบที่สองของขั้นตอนเคลือบแลกเกอร์นะครับ ช่างก็จะพ่นสองรอบพอนะครับ ก็คืออัดตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับ ในรอบที่สองรอบสุดท้ายนะครับ ก่อนพ่นรอบที่สองต้องรอให้เซตตัวของแลกเกอร์ประมาณสิบนาทีนะครับ รอให้แลกเกอร์มันหมาดสักสิบนาทีแล้วค่อยต่อรอบที่สองนะครับ ตามคลิปนะครับ คือรอบที่สอง พ่นเหมือนเดิมนะครับ สเต็ปพ่นเหมือนเดิม แต่ว่าจะเดินกาให้ช้าลง กว่ารอบแรกนะครับ เพราะว่าจะเน้นอัด ก็คือเน้น ให้เนื้อแลกเกอร์ลงไปที่ชิ้นงานให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้าคุณภาพแลกเกอร์ค่อนข้าง หนาอยู่แล้วนะครับ ก็คือสักสองรอบก็พอ ตามประสบการณ์ที่ช่างก๊อตใช้แลกเกอร์นะครับ ก็ถือว่า หนาโอเคนะครับ ในรอบที่สองนะครับ จะปัดไปกันชนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าสีตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ ปัดให้สีเหมือนกันนะครับ พ่นสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขณะพ่นก็ถือว่าพ่นง่ายนะครับ แล้วก็เนื้อสีค่อนข้างเยอะนะครับ ราคาไม่แรงนะครับเมกาของค่าย ที โอ เอ นะครับ เหมาะสำหรับทุกสายงานนะครับ มือใหม่มืออาชีพแล้วก็ตามอู่นะครับ อู่ซ่อมสีรถนะครับ ก็เทสแล้วถือว่าผ่านนะครับ นะครับ เมกาค่าย ที โอ เอ นะครับ ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย ที โอ เอ นะครับ นะครับ คุณภาพ คุณภาพงานนะครับ สวยใสฉ่ำนะครับ ในเคลือบแค่สองรอบนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นะครับ ด้านข้าง นี่เป็นสีขาวมุกนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ จากช่างก๊อตครับ